กาลครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่นาที
ซอมบี้บุก นี่มึงจะบอกว่าทุกอย่างเกิดมาจากการที่มนุษย์กินหมาเหรอ นั่นปัญญาอ่อนวะ
กูรู้มาจากในหนังสือพิมพ์ เชื้อพิษสุนัขบ้าที่กลายพันธุ์แล้วแฝงอยู่ในเนื้อหมา เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้ผู้บริโภคกลายเป็นซอมบี้ แล้วซอมบี้ก็จะฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นจนกว่าทุกอย่างบนโลกนี้จะกลายเป็นซอมบี้
นี่เราจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
เพราะกูมี นี่
หืม คู่มือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยซันเดย์ อย่างแรกเลยนะกุย ไอคนที่เขียนหนังสือนี่ มันเชื่อใจไม่ได้ และ ไอเฮียที่เป็นเจ้าของหนังสือนี่เชื่อใจไม่ได้มากกว่า
ไม่เอาน่านาย กูไม่เคยทำอะไรมึงมาก่อนเลยนะ
ไม่ต้องมาพูด มึงมันเชื่อใจไม่ได้
ใช่แล้ว มึงมันเชื่อใจไม่ได้
ฮอน มึงไปทำอะไรในถังขยะ
กำลังหาข้าวเที่ยงกินอยู่
แล้วมึงไม่กลัวซอมบี้เลยเหรอ
ซอมบี้อะไร
พวกมึงหุบปากได้ยัง กูเป็นคนที่มีคู่มือนี่ พวกมึงต้องทำตามกู ถ้ามึงอยากรอด
ก็ได้
โอเค ข้อแรกเลย หาอาวุธป้องกันตัว นายอยู่ไหน
อย่ามายุ่งกับสมองกู ซอมบี้ทุเรศ
อุ้ย